สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกกัน เป็นพรหมพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ไม่มีขอบ เป็นเนื้อปูนซีเมนต์ดำ เรามาดูเรามาศึกษา ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน ซึ่งพระมองในแง่ว่าผมก็แทบจะไม่มีพระมาให้ดูแล้วแหละ ก็เลยเอาพระองค์นี้มาให้ดู ซึ่งเป็นพระที่ยังติดใจผมอยู่ มองในแง่ว่าแหล่งที่มาก็มาจาก ไปขอแบ่งจากคนที่ใกล้ชิดหลวงปู่ดูที่บอกว่าได้รับจากมือหลวงปู่ดูมาดูอย่างนี้ มาศึกษาตอนเราหัดนะ แต่เมื่อได้รับพระมาแล้ว บางครั้งมันก็ยังติดใจอยู่ ซึ่งองค์นี้ก็คือ ถือว่าเป็นพระที่ซ่อมแม่พิมพ์เยอะมากๆ จุดซ่อมอย่างนี้ พวกลายซ่อมก็คือหลายๆจุดที่เห็นมองนี้ว่าถือว่าซ่อมเยอะมากๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูมาขยายดูว่าเป็นยังไงอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วองค์นี้ก็ติดใจอยู่ แต่มันก็ได้มาจากคนที่ใกล้ชิดหลวงปู่ บอกว่าได้รับจากมือหลวงปู่อย่างนี้ เราก็เก็บไว้ไม่อยากเอามาให้ดูให้อะไร เพราะถ้าเอามาให้ดู ถ้าคนอื่นเขาไม่เห็นด้วย มันก็จะมีปัญหาโดนตีเขาตีเกหรืออะไรอย่างนี้ พอเขาตีเกแล้วกว่าเราจะเอามาแก้ไขหรืออะไรมันก็ยาก แต่เอกลักษณ์ในการสร้าง เราก็จะเห็นรอยตะไบที่บอกว่าตะไบหยาบเป็นตะไบไม้คือชาวบ้านเขาเรียกว่าบุ้ง เป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นจุดที่ผมถือว่าผมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก รองลงมานะก็คือเนื้อส่วนพิมพ์ทีหลัง เราดูเพราะองค์นี้ ก็ไปแบ่งแบ่งจากคนที่บอกว่าได้รับจากมือหลวงปู่ดูมา พอมาดูแล้วพระก็ถือว่าบางอย่างเราก็ติดใจอยู่ จะบอกว่าแท้หรืออะไรอย่างที่ผมเคยพูดนะ การดูพระบางครั้งผมบอกว่าให้ใช้ปัญญามาเป็นตัวตัด เมื่อเราได้พระรับพระมาจากคนที่พอเราหาข่าวแล้วว่าเขาได้รับจากมือหลวงปู่ดูวัดสแกมา ขนาดองค์พระก็กว้างกว่ากัน องค์ที่ผมทำคลิปไว้ใน อี พี สี่สามสาม จะเล็กกว่า แต่องค์นี้จะใหญ่กว่า มันก็ไม่เหมือนกับที่เขาพูดกัน แต่พิมพ์นี้พิมพ์เป็นพิมพ์เดียวกันไหม พิมพ์เดียวกัน เพราะมองในแง่ว่าจุดสังเกตที่ผมบอกว่าเป็นตัวจุดที่ผมใช้ซื้อขายกำไลคล้ายๆวงแหวนอยู่ที่ข้อมือ แล้วก็ตรงนี้ จุดอื่นที่ผมใช้ในการดูไหม ก็มี ซึ่งจุดอย่างนี้นี่ ถ้ามีอย่างนี้ จุดสังเกตมีรูอย่างนี้ จะเป็นพระที่มองนี้เป็นพิมพ์ของ พิมพ์ไม่มีขอบนี่จุดสังเกตพิมพ์ไม่มีขอบเราก็จะเห็น แต่พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ซ่อมมาก ผมก็เลยมองนี้ว่ามัน เป็นไปได้หรืออะไรแต่ถ้าเราดูกับพระที่ ผมเคยเอามาให้ดูสภาพดีๆเนื้อสีดีๆจุดซ่อมก็เหมือนกันอย่างนี้เหมือนถ้าเราดูองค์นี้นี่รอยจุดซ่อม จุดซ่อมต่างๆก็เหมือนกัน จุดซ่อมเราก็จะเห็นอยู่ องค์นี้จะดูยากหน่อยแต่องค์นี้ จะซ่อมเยอะค่อนข้างเยอะอย่างนี้พวกรอยซ่อมรอยอะไรโดยส่วนตัวผมมองคือ เป็นพระที่มีรอยซ่อมค่อนข้างเยอะ เพราะถ้าเราดูต่างๆการดูพระเราก็ดูมองอย่างเงี้ยว่า เหมือนถ้าดูองค์นี้ จุดซ่อมไม่พิมพ์อย่างนี้ องค์นี้จะมีแต่ตรงนี้จะดูยากนิดหนึ่ง ที่แขนที่แขนก็มีอย่างนี้ เพราะถ้าเราดูองค์นี้ พอดี ผมยังไม่ได้ทำตรงนี้ ว่าอะไรแต่ก็เอามาโชว์ให้ดูหลายๆครั้งแล้วแหละ เพราะหลายๆอย่างเรามองอย่างนี้ว่าการดูพระที่ผมบอกผมให้ความสำคัญ กระบวนการผลิต วาระอายุของพระเป็นอันดับแรกรองลงมาก็คือพิมพ์เนื้อสุดท้ายคือพิมพ์ เพราะนี่ก็เป็นปูนซีเมนต์ดำ เพราะถ้าเราดูก็คือเข้าลักษณะของปูนซีเมนต์ดำแต่ หลายๆอย่างเราก็ดูว่าเออเป็นพระ แท้มีเอกลักษณ์ในการสร้างเราจะตีเป็นเกก็ตีไม่ได้เพราะมีเอกลักษณ์ที่เรามองเห็นเหมือนกับ ถ้าเรามองเอกลักษณ์เหมือน ถ้าเราพูดถึงพรมอย่างนี้พิมพ์นี้ เป็นพระที่ซ่อมแม่พิมพ์เหมือนกัน จุดที่ซ่อมแม่พิมพ์ เป็นพิมพ์ A ที่เขา ที่สายตรงเขาพูดกันนี่จุดที่ผมใช้สังเกตสำหรับพิมพ์นี้ จุดสองจุดจุดนี้ และจุดนี้อย่างนี้ เป็นเอกเป็นพิมพ์ถูกต้อง นี่แต่เป็นเป็นซ่อมเราก็มองอย่างนี้ว่า เป็นพระที่ พิมพ์ถูกต้องแต่ ถ้าเรามองนี้ว่าพิมพ์เป็นอันดับสุดท้ายแต่ถ้าเราดูเอกลักษณ์ในการสร้างก็คืออย่างนี้ พระที่เราเก็บที่ผมเก็บก็คือ ไม่มียันตากงจักรแต่มีเอกลักษณ์ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับพระที่ ที่ถือว่าที่วงการเขาเรียกว่ามาตรฐานสากลมาตรฐานสากล เราเทียบอย่างนี้ เป็นพิมพ์สมเด็จถือว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ คนเราเจอค่อนข้างเยอะของหลวงปู่ดู่วัดสแกอย่างนี้ข้างหลังมียันตากงจักร ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเหมือนกับที่วงการเขาพูดกันแต่มีเอกลักษณ์อย่างนี้ มีฟองอากาศมีอะไรอย่างนี้ เราก็ดูฟองอากาศคล้ายกัน เราก็จะอนุมานเป็นพระแท้ องค์นี้เป็นพระแท้นี่ แล้วก็เมื่อเราดูเป็นพระแท้อนุมานไป เราก็ดูเราก็ไล่ไป เพราะพวกนี้การดูพระเราไม่รู้หรอกว่า พระของหลวงปู่ดู่มีพิมพ์อะไรบ้างนี่ยิ่งองค์นี้ ถ้าเราดู เป็นพิมพ์ A ขอบกว้าง ถ้าเราไม่เคยเห็น ที่วงการเขาเรียกจัมโบ้ เพราะถ้าเราจะเทียบกันกับ พวกพิมพ์ A เหมือนกันนี่ขอบจะเล็กอย่างนี้ องค์นี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วที่ อี พี สามสามหก น่าจะเป็นสามสามหกเพราะไม่ค่อยชัด เพราะเป็นพิมพ์เดียวกัน แต่ขอบองค์นี้จะเล็กกว่า ขอบองค์นี้จะเล็กกว่าส่วนมากเราจะเห็นอย่างนี้ แต่องค์นี้ขอบกว้างกว่า ที่เขาเรียกว่าจัมโบ้ เราจะตีเป็นจัมโบ้ เป็น ขอบกว้างไปพระเป็นพระเก๊ก็ไม่ได้ เพราะหนึ่ง เป็นพระที่ซ่อมแม่พิมพ์ พระแท้ พระเก๊คงไม่มีการซ่อมแม่พิมพ์สอง นี่เอกลักษณ์เมื่อหยอดพระออกมามีฟองอากาศแบบนี้ ก็เหมือนกับสมเด็จที่เขาเรียกว่ามาตรฐานสากล เราก็จะมองในแง่องค์นี้ อนุมานเป็นพระแท้ไป ถ้าเรามาไล่ดูพิมพ์ทีนี้ พิมพ์ มันก็เหมือนองค์นี้ องค์นี้มีจุดสังเกต มีจุดสังเกตอย่างนี้สำหรับพิมพ์ A ก็มองในแง่เหมือนกัน แต่องค์นี้ที่ผมมองในแง่ว่า ถือว่าเป็นพระแท้ ที่ดูง่ายก็คือหนึ่งเราดูพระธาตุ พระธาตุที่ขึ้นสำหรับพิมพ์นี้ เรามองโดยส่วนตัวผมมองคือเป็นพระแท้ที่ เขาเรียกว่ามาตรฐานสากล มาตรฐานสากลอย่างนี้ เนื้อ อาจจะแตกต่างกันบ้าง เพราะถ้าเราจะบอกว่าเนื้อไม่เหมือน พิมพ์ใช่ เนื้อใช่ แต่ ผิดเนื้อ เราก็มองนี้ว่าพระของหลวงปู่ดู่ มีการสร้าง ถ้าเราพูดเว่อร์ๆก็ ทำทุกวัน ซ่อมทุกวัน ทำทุกวัน หยอดทุกวัน ผสมเนื้อทุกวัน อย่างนี้ แต่งทุกวัน ตามภารกิจของหลวงปู่ ไม่น้อยครั้งที่จะมีสร้างตามวาระ แล้วก็ดูเนื้ออาจจะแตกต่างกัน บ้าง เหมือนกับอย่างนี้ แต่พิมพ์ถูกต้องอย่างนี้ เราก็อนุมานเป็นพระแท้ไป ซึ่งถ้าเราย้อนกลับมาดูองค์นี้ เป็นองค์ที่ผมเคยทำไว้แล้วว่าเคยบอกองค์นี้ที่ผมเอามาทำบ่อยๆ เพราะผมเคยขายให้สายตรง นักเล่นด้วยกันนี่แหละ เขาซื้อไปแล้วบอกว่าทางพันทิปหรืออะไรบอกเป็นพระเก๊แล้วคืนมา ถ้าเราดูเนื้อ คืนผมมา แล้วจริงๆแล้วก็ เอามาลงที่เว็บอยู่ แล้วก็มีการโหวตว่าเป็นพระเก๊ จุดสังเกตในการซื้อขายเราก็เห็น พิมพ์อย่างนี้พิมพ์ใช่ ขอบก็ขอบเล็กเหมือนกับองค์ที่มีพระธาตุ แต่วงการเขาตีเก๊บอกว่าพระเบา ถ้าเบาก็คือเราดูพระมีฟองอากาศ น้ำหนักจะเบาและเนื้อ เนื้อก็ไม่เหมือนกับที่เราเห็นเพราะมองนี้อย่างนี้ หลวงปู่ ถ้าเราคิดเข้าข้างตัวตีเข้าข้างตัวเอง คล้ายๆอย่างนี้ มีการทำเนื้อทำอะไร มีการหาสูตรในการทำที่เหมาะสมยุคต้นๆที่เนื้อยังไม่ลงตัวเราก็อนุมานไปอย่างนั้น มองนี้ตีเข้าข้างตัวเองไหม มันก็ใช่เพราะมองนี้ว่า ถ้ายุคปัจจุบันเขาบอกว่าเล่นพระให้ดูเนื้อเป็นดูพิมพ์เป็นหลัก แต่ส่วนตัวผมก็คือมองนี้เป็นอันดับสุดท้าย เราดู เอกลักษณ์ของพระในการสร้างพระพวกนี้นี่ เอกลักษณ์ในการสร้างก็คือรอยตะไบหยาบ ด้านหลังถึงจะไม่เป็นฟองเต้าหู้หน้าน้ำเต้าหู้ แต่เราก็เห็นอย่างนี้พอเห็นบ้างแต่ด้านหลังพวกนี้ก็ ไม่มีแต่ เอกลักษณ์จุดหนึ่งก็คือฟองอากาศแต่องค์นี้ จะเยอะกว่าองค์อื่นเขาบ้าง เพราะพวกนี้ก็คือเรามองนี้ว่าพระ หยอดพิมพ์ จะให้เหมือนกันกับเหรียญ ทุกองค์เหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้แทบจะบอกว่า พระพวกเนื้อผงหรืออะไร ร้อยองค์ ก็มีความแตกต่างกันบ้างทั้งร้อยองค์มากบ้างน้อยบ้าง เหมือนอย่างนี้การดูพระของเราอย่างนี้ ก็มีการแตกต่างเราก็ดูเอกลักษณ์ในการสร้าง มองนี้ว่าอันดับแรกที่เราพอพิมพ์เราไม่รู้หรอกว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างเราดู เราก็ควรจะดูมองในแง่ว่าอันดับแรก เอกลักษณ์ในการสร้างวาระอายุอย่างนี้ขบวนการผลิตผลิตแบบไหน ถอดพิมพ์แม้กระทั่งแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ของหลวงปู่ดูพระของหลวงปู่ดูคือพระที่ ทำแม่พิมพ์ใช้พระเป็นแม่พิมพ์อย่างนี้ เราไม่รู้หรอกว่าพระที่เอามาทำแม่พิมพ์เมื่อแม่พิมพ์เสีย เป็น แม่พิมพ์ที่เท่าไหร่ที่หยอดออกมาเป็นลูกเป็นหลานหรืออะไร เพราะใช้แม่พระมาเป็นแม่พิมพ์เอามา มาซ่อมเหมือนอย่างนี้เหมือนองค์นี้นี่เราดูเราขยาย เพราะรอยซ่อมเพราะผมมองคือ พอผมเห็นบอกได้ข่าวบอกว่าคนนั้นคนนี้มาหาผู้ใหญ่ที่รู้จัก กับคนนั้นพาไปเอาไปขอแบ่งเข้ามาดูเป็นตัวอย่างเพราะสมัยก่อน หนังสือพระอะไรก็ไม่มีมีแต่ พระผู้จุดประทีปในดวงใจกับ กายสิทธิ์ของอาจารย์สุภรัตน์ที่เขียนออกมา เรา ก็เล่นของจริงไปขอพระมาเป็นตัวอย่างอย่างนี้ เมื่อได้พระมาจากคนที่บอก เราได้ข่าวว่าได้รับมือจากมือหลวงปู่ดู่วัดสแกพอได้เห็น บางครั้งมันก็ติดใจเพราะเราเล่นในเชิงวิทยาศาสตร์ เชื่อไหม ก็เชื่อระดับหนึ่งแต่ถ้าเรามองนี้ว่าเมื่อมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็ ดูจากองค์จริงใช้วิทยาศาสตร์ใช้ปัญญามาตัดไม่ได้ใช้ศรัทธา ว่าคนนั้นคนนี้ได้มาจากหลวงปู่จริงๆ เราก็ใช้ปัญญามาตัด มาดูเพราะแต่ก่อน ผมก็ไม่ได้เอามาให้ดูแต่เมื่อพระมีปัญหา ด้านหลังไม่มียันตากงจักรหลายๆคนสายตรงเขาจะไม่เล่นกัน เขาจะตีเป็นเกหรืออะไรอย่างนี้ ผมก็มองอย่างนี้ว่า พระพวกนี้ บางครั้งเราติดใจอยู่ ว่าจะแท้หรือเปล่า อย่างนี้ก็ไม่ได้เอามาให้ดูหรืออะไร ดูเฉพาะคนที่ใกล้ชิดมีการปรึกษามีการพูดคุยกัน ได้พระองค์นั้นจากคนนั้นคนนี้ พอเราเห็นว่าคนเขาเห็นด้วยอย่างนี้เราก็ดูเฉพาะคนใกล้ชิดแต่วงกว้าง เราไม่อยากเอาออกไป ผมก็มองในแง่อย่างนั้นแต่เมื่อพระมีปัญหาก็เอามาให้ดูพิจารณาในวงกว้างไปเลย เพื่อที่จะ มองในแง่ว่า คนที่จะอนุรักษ์หรืออะไรถ้าไปเจอ จะได้มองในแง่ว่า อ้าวผมก็เก็บอย่างนี้ จะได้มีเพื่อนมีอะไรกัน รอยซ่อมที่เราเห็นของพระของหลวงปู่ดูนี่เราก็จะเห็นมันเยอะเยอะมากปกติอย่างนี้นี่นี่โดยส่วนตัวผมมองคือ เป็นรอยปูนปะที่พระแล้วเอาไป ไปถอดพิมพ์มาเป็นยางพารานี่รอยปะ เหมือนกับกันกับพวกเนื้อสีขาวๆที่ เหมือนกันกับองค์นี้อย่างนี้ถ้าเรามอง เหมือนกันกับองค์นี้ มีรอยซ่อม เราก็จะเห็นรอยซ่อมอย่างนี้ นี่ที่ข้อแขน องค์นี้ก็เหมือนกัน แต่จะอยู่ดูยากนิดหนึ่ง นี่พวกรอยซ่อมต่างๆองค์นี้ถือว่าค่อนข้างเยอะ โดยส่วนตัวผมมองคือ แม่พิมพ์พระแท้คงไม่มีการซ่อมแม่พิมพ์แต่ทำไมเยอะขนาดนี้ แต่เมื่อมองนี้ว่าเราติดใจอยู่แต่ก่อนก็ไม่กล้าให้ใครดูแต่เมื่อภาพมีปัญหามีอะไร ก็เลยมองในแง่เอามาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเพื่อให้มีการพิจารณาในวงกว้างไปเลย พระของหลวงปู่ดูก็จะมีการพิจารณาในวงกว้างไปไม่ใช่ พิจารณาจากผมเองเก็บไว้ตัวไหนมี มีข้อสงสัยเพื่อที่จะเอา หาองค์อื่นมาเปรียบเทียบแต่ด้วยเงินเรามีจำกัด และเวลาด้วย เวลาที่จะเดินหาของหาอะไร นี่อย่างนี้รอยซ่อม พวกนี้โดยส่วนตัวผมมองคือรอยซ่อมพระแล้วเอาไปถอดพิมพ์ พวกรอยซ่อมที่เราเห็นเยอะๆองค์นี้ เยอะกว่าปกติ อย่างนี้ เราก็จะเห็น แต่ตำแหน่งนี้นี่ พวกตำแหน่งนี้อย่างนี้ จะเหมือนกันกับองค์สีขาวๆอ่ะแต่ผมจะไม่ เอาถ้าเราดูองค์ขาว นี่มีรอยซ่อม เราก็จะเห็นรอยซ่อม แม่พิมพ์อย่างนี้นะตามหน้า เพราะโดยส่วนตัวผมมองคือพระแท้ ไอ้พระเก๊คงมีไม่มีการซ่อมแม่พิมพ์เราก็ดูอย่างนี้เพราะเหมือนองค์นี้ ซ่อมเยอะไปเราก็มองโห เยอะขนาดนี้หลวงปู่ยังเอามาซ่อมมาอะไรอยู่ เรามองเพราะลักษณะมีคน พูดง่ายๆว่าผมมโนไปแล้วกัน คนที่ซ่อมแม่พิมพ์ ซ่อมพระเพื่อเอามาทำเป็นแม่พิมพ์ก็คงเป็นหลวงปู่ดู่วัดสะแก ภาพพวกนี้โดยส่วนตัวผมมองคือ มันก็พิเศษตัวหนึ่งที่เราจะเก็บเพราะมองอย่างนี้ว่ารอยซ่อมต่างๆเราจะเห็นซึ่งองค์นี้จะมากกว่าปกติ เราจะตีเก๊มองอย่างนี้ว่าพระเก๊คงไม่มีการซ่อมแม่พิมพ์แม้กระทั่งจุดๆนี้ที่ขึ้นมี เนื้อเนื้อธรรมดาเนื้อปูนซีเมนต์ขาวผมก็เคยเห็น มองอย่างนี้ว่าแต่ รอยซ่อมนี่ไม่เยอะขนาดนี้ แต่ผมก็จำไม่ได้เพราะบางครั้งก็คือเราเห็นผ่านในสนาม แต่ก่อนคือเนื้อธรรมดานี่ผมถือว่าเป็นภาพไม่สวยอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เก็บเข้ามา พอ เก็บเข้ามานั่นแหละพอมีพระสวยเข้ามาและเนื้อที่เราต้องการ เราก็ขายออกไป เปลี่ยนไปซื้อองค์ที่ เราต้องการออกมาภาพพวกนี้เนื้อขาวถึงไม่ค่อยมีแต่เนื้อสี ซีเมนต์ดำเป็นพระที่ค่อนข้างจะหายากอย่างนี้ผมถึงมีเหลืออยู่ เรามาศึกษามาถือว่ามาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเป็นยังไงเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อปูนซีเมนต์ดำเรามาดูข้างหลังขยายออกมาใหญ่ๆดูกันพิจารณาว่าเป็นยังไง ลักษณะเอกลักษณ์ตามที่เขาพูดไหม แบบหน้าน้ำเต้าหู้หรืออะไรต่างๆองค์นี้จะเป็นองค์ที่ใหญ่กว่า องค์อื่นเขากว้างกว่า แต่พิมพ์ทรงต่างๆก็มองในแง่คล้ายกันเอกลักษณ์ก็เหมือนกันมันด้านหลังจะแตกต่างบ้างนิดหน่อย เห็นอยู่ผมเคยเห็นอยู่ในซีเมนต์ขาวไหมก็เคยเห็น มองในแง่อาจจะเป็นพิมพ์อื่นหรืออะไร เรามาดูการศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเราก็ดูอย่างนั้นอันดับแรก ขบวนการผลิต มองในแง่ขบวนการผลิตการหยอดพิมพ์การไหลของแม่พิมพ์เราก็มโนไปอย่างนั้นบางอย่างเราก็พูดไม่ได้ว่า เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ เพราะเราก็ไม่รู้พอเราดู ก็มองในแง่จินตนาการไปเราจะบอกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับเซียนเขา วงการพระที่เขาพูดกันอันนั้นอันนี้เราไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริงๆว่าคืออะไรเพียงแต่ เห็นแบบนี้เราก็จำไว้ถ้าเจอหลายๆองค์ก็ถือว่าเป็น จุดดูในการซื้อขายแต่จะให้บอกว่า เป็นอันนั้นอันนี้ ผมมองคือ ผมก็รู้ไม่รู้เหมือนกันเพราะพวกนี้ไม่มีการบันทึกหรืออะไรไว้ หลายๆอย่างเราก็ดูจากองค์จริงแล้ว ก็ใช้คำว่ามโนแล้วกัน ไปเดาไป เราจะพูดในวงกว้างมันก็พูดไม่ได้ พอมองอย่างเงี้ยว่าเหมือนกับ ถ้าผมไม่ไม่นั่นก็เจอคอมเมนต์ว่าสีชมพูคืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราดูเราศึกษาเอกลักษณ์ในการสร้างหรืออะไรพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ด้านหลังเราดู เราก็จำว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อปูนซีเมนต์ดำ องค์นี้ค่อนข้างจะ ซ่อมเยอะหน่อยเรามองในแง่แม่พิมพ์ค่อนข้างจะซ่อมเยอะหน่อยอย่างนี้เรามาดูว่าพระมองอย่างนี้ว่า สมัยก่อน พระแม่พิมพ์อาจจะมีน้อยพระอาจจะหยอดออกมาน้อยเหลือน้อยอย่างนี้ หลวงปู่ก็มองนี้ว่า เรามโนไปแล้วกัน มโนไว้ไปว่า เดี๋ยวเรามาดู ขยายดูข้างกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้เพื่อที่จะดูชัดๆพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ดูขอบข้าง ว่าเป็นยังไงขยายออกมาดู ด้านข้างของพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพรหมพิมพ์ใหญ่ ไม่มีขอบเนื้อปูนซีเมนต์ดำ เราดูลักษณะของ เนื้อเราขยายออกมาใหญ่ๆดูกันพิจารณา ดูช้าๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้พวกเนื้อพวกอะไรต่างๆพระองค์นี้โดยส่วนตัวผมมองคือน่าจะเป็นพระที่แช่น้ำชา น้ำชาก็คือน้ำมนต์นั่นแหละ เราก็จะเห็นมองนี้ว่าที่เขาบอกว่า ให้มีสีฟ้าๆอย่างนี้เป็นผงตะไบของเนื้อโลหะ ถ้าเราคิดว่า พระที่ทำ ยุคก่อนๆปี บอกอย่างนี้ว่าถ้าเราคาดคะเนผมก็คือปีหนึ่งเจ็ดอย่างนี้ ที่เขาพูดกัน เนื้อโลหะ ที่เป็นผงตะไบ ของเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกมีรุ่นไหนบ้างที่จะเห็นเยอะๆอย่างนี้ เราก็ดูเห็นปะปลายเห็นนิดๆเราก็อนุมานได้แล้วว่าเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราดู ด้านข้าง เราศึกษาเราดูรอยตะไบรอยอะไรขยายออกมาใหญ่ๆมาพิจารณาละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกด้านข้าง เนื้อปูนซีเมนต์ดำ ผมพิมพ์ใหญ่ไม่มีขอบอย่างนี้ เราขยายเราดูพิจารณา ว่าเป็นยังไงอย่างนี้เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพรหมพิมพ์ใหญ่ เนื้อปูนซีเมนต์ดำไม่มีขอบ องค์นี้ไม่มีขอบ เราพิจารณาเราดู ดูว่าศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้ เราขยายดูกันลักษณะของเนื้อ ขยายออกมาใหญ่ๆพิจารณา ว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ เป็นด้านข้างของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เนื้อปูนซีเมนต์ดำ ขยายออกมาพิจารณาละเอียดละเอียดอย่างนี้ ด้านขอบข้างของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อปูนซีเมนต์ดำ ด้านข้าง เราขยายออกมาซึ่งคราบอย่างนี้โดยส่วนตัวผมมองน่าจะเป็น คราบของพระที่แช่น้ำชา ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ด้านข้างเราพิจารณา ขยายออกมาใหญ่ๆดู ละเอียดละเอียดดูความแตกต่างของเนื้อของอะไรอย่างนี้ เราขยายออกมา ใหญ่ๆดูพิจารณาดูว่าเป็นยังไง เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งองค์นี้ ค่อนข้างจะ ซ่อมเยอะหน่อยแม่พิมพ์อย่างนี้ซึ่ง ซ่อมอย่างนี้เรามองอย่างนี้ว่า พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ให้เหมือนแตกต่างตั้งแต่ขนาดตั้งแต่อะไร ถ้าเราจะมองนี้ว่าขนาดต้องเท่านั้นเท่านี้เป๊ะๆเลยไหมนี่ถ้าเราดูขนาดเทียบองค์นี้จะใหญ่กว่า เพราะมีหลายสภาพมีหลายอย่าง เราก็ดูเราพิจารณาเพราะถ้าเห็นแตกต่างถ้าไม่เหมือนกันถ้ามองอย่างนี้ว่าพระแพงๆถ้าไม่เหมือนกัน เราดูละเอียดละเอียดไม่เหมือนกันเราตีเกเลยไหม พอมองผมมองคือตรงนี้มันเป็นหน้าสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ผมถึงเอามาให้ดูในวงกว้างเพื่อที่จะให้หลายๆคนพิจารณาพอดีผมเก็บผม ก็เยอะกว่าอย่างอื่นเขาถึงได้มามาให้อย่างนี้แต่ด้วยวงเงินจำกัด เมื่อได้พระมาไม่ ที่สวยกว่ามาผมก็ขายออกไปอย่างนี้ขายที่ไม่สวยออกไป ด้วยบางครั้งขาดทุนบ้างเพราะเราต้องการเงินที่ ไว เพราะแต่ก่อนพระไม่มีปัญหาก็ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ถ่ายรูปไว้แต่ตอนนี้พระมีปัญหา ก็เอาพระผู้มีความแตกต่างหรืออะไรต่างๆมาดู ให้ดูให้พิจารณาหลายๆคน ให้มีการ ดูวิพากษ์วิจารณ์กันนี่แหละเพื่อที่จะให้พระของหลวงปู่ดูเป็นพระยอดนิยมหลายๆคนเป็นไม่ได้พึ่งใครคนใดคนหนึ่ง มาชี้ชัดว่า ต้องเท่านั้นเท่านี้ ถึงจะเป็นพระเกแท้ โดยส่วนตัวผมมองคือเหมือนองค์นี้เมื่อผมพิจารณาแล้วก็ติดใจหลายๆอย่างแต่แหล่งที่มาก็ชัดเจนแต่ เราก็ต้องมองการดูพระผม ชอบพูดว่าให้ใช้วิทยาศาสตร์ใช้ความเป็นจริงมาดูมาเป็นตัวตัดสินว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ ถึงเอาพระองค์นี้มาให้ดูบางครั้งเรามีปัญหาถ้ามองนี้ว่า เอามาให้ดู โอกาสที่จะโดนตีเกมีไหมอย่างนี้ รอยซ่อมองค์นี้ค่อนข้างจะซ่อมเยอะหน่อย เราพิจารณา มองนี้ว่าเยอะเยอะหน่อย บางครั้งเราดูแต่ก่อนก็คือติดใจไม่ได้เอามาให้ดู แต่เมื่อคิดดูแล้วเอามาให้ดูในวงกว้าง พระของหลวงปู่ดูก็มีการ ซ่อมแม่พิมพ์หรืออะไรอย่างนี้เยอะๆด้วยเยอะมากกว่าผิด กว่าปกติเนี่ยพวกรอยซ่อมต่างๆเราดู เราศึกษามองอย่างนี้ว่าเพื่อที่จะให้หลายๆคนดู มองอย่างนี้ว่าอย่างนี้ ผมก็มองเป็นพระแท้นะนี่แต่บางครั้งก็ติดใจอยู่แต่ก่อนก็ไม่อยากเอามาให้ดู แต่ มันมีปัญหาเราก็เอามาให้ดู เพื่อให้พิจารณาในวงกว้างพระของหลวงปู่ดูจะได้เหลือเยอะที่สุด พิจารณาหลายๆคน เป็นพระยอดนิยมทุกคนดูเป็นทุกคนดูได้ไม่ต้องพึ่งใคร เราดูรอยซ่อมรอยอะไรจะเยอะกว่า ปกติ